ไปถึงขอนแก่นนู่น
อ๋อเหรอ
สวัสดีค่ะปอภานะคะ ค่ะในที่สุดวันนี้ก็มาถึงนะคะ ก็หลังจากทิ้งไปประมาณสักเดือนหนึ่งได้มั้งประมาณเดือนหนึ่งถึงไหมคะทุกคนปอภาก็อดรนทนไม่ไหวค่ะก็ต้องหาแมวดำมาเลี้ยงนะคะสัญญากับ เอฟ ซี ทุกคนนะคะตัวนี้จะเป็นตัวสุดท้ายสำหรับแมวดำถ้าปาภาเลี้ยงแล้วเขาไปไม่รอดจริงๆนะคะจะเลิกเลี้ยงแมวดำแล้วนะคะวันนี้เราจะไปดูกันค่ะว่าหน้าตาน้องจะเป็นยังไงบ้างเนาะเราก็คือต้องเห็นใจนะทาสด้วยกันคงจะเข้าใจเนาะกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะคะคิดถึงน้องมากแล้วก็อยากได้แมวดำอีกตัวหนึ่งสัญญาว่าจะเป็นตัวสุดท้าย พูดแล้วพูดอีกนะคือตัวแรกอ่ะเป็นน้องเฉาก๊วยเนี่ยเป็นตัวผู้นะคะแล้วตัวที่สองเนี่ยคือลูน่าเนี่ยเป็นตัวเมียแล้วก็ตัวนี้เราอยากได้ตัวผู้เพราะว่าตัวผู้อ่ะเขาค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าไงแผลเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะหายง่ายคือครั้งเนี้ยเอามาเนี่ยจะจริงจังมากเลยนะจะพูดเลยเหมือนเราอะคิดเลยถ้าเรามีลูกอีกคนเราจะจริงจังขนาดนี้เราจะเลี้ยงดีมากคือเราจะขังน้องไว้หนึ่งอาทิตย์ตามแบบเป๊ะๆเลยพอขังเสร็จเราก็จะพาน้องไปตรวจสุขภาพแล้วก็ทำวัคซีนให้ครบทุกอย่างเลยนะคะจะไม่ให้ขาดตกบกพร่องแม้แต่อย่างเดียวชอบที่ เอฟ ซี มาพูดว่าถ้าป้าพามีกำลังป้าพาเลี้ยงเลยจริงคือจะพูดว่าไงอ่ะมันก็ไม่ถึงกับมีกำลังหรอกทุกคนแต่ว่าเพื่อแมวแล้วอะ <laughs> เหมือนเรายอมอดได้ไงไม่รู้อะคือเราไม่กินข้าวก็ได้แต่เราอย่าให้แมวเราอดนะเราพูดอย่างนี้เลยอะอืมจริงก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามไปเดี๋ยวเราจะไปรับน้องกันเลยนะคะเตรียมตะกร้าไว้ข้างหลังแล้วชื่ออะไรอะไรยังไงนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีคลิปหนึ่งเนาะเดี๋ยวถ้ายังไงคลิปนี้เราไปเจอหน้าน้องกันก่อนนะเป็นตัวผู้นะคะไกลค่ะค่อนข้างไกลต้องขับรถไปรับไกลเหมือนกันเนาะ แค่งั้นเราไปกันเลยค่ะโอเคค่ะทุกคนเราถึงแล้วนะคะก็ติดถนนใหญ่เลยค่ะเดี๋ยวต้องใส่แมสนะคะเพื่อความปลอดภัยด้วยเดี๋ยวลงไปหาน้องกันเลยเนาะไปค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ ยอ้าว
กลัวไหมลูกกลัวไหม
โอ้ย กลัวไหม กลัวไหม
กลัวไหมกลัวไหมอุ้ยน่ารักจังเลย
กลัวไหม ตาแบ๊วมาก
น่ารักจังเลยเหมือนลูน่าเลยโอ้ย
ตาแบ๊วมาก
มองหน้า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 โอ้ย
มองหน้าไหม
มองหน้า
มีเอาตะกร้ามาปะคะ
เอามาค่ะ
มีตัวเดียวใช่ไหมคะ
มี
มีหลายตัวแต่ว่าก่อนอันนี้
มีสี่ตัวแต่แจกหมด
อ๋
แจกหมดแล้ว
แล้ว
อ
มีตัวหนึ่งไปถึงขอนแก่นนู่น
อ๋อเหรอ
<laughs> ไปอันนั้นสีสว่าง ไปถึงขอนแก่น
ไปอยู่ด้วยกันนะลูกนะ
นะไปนะ
แมว
ไปอยู่ไปอยู่กับพี่เขาเนาะจะได้ไม่ต้องมานั่งคุกน้ำมัน
อืมอยู่ด้วยกันนะ
ดีไหม
มา
แอบมาลูก
นี่ค่ะทุกคนเราถึงบ้านกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาน้องนะขึ้นไปไว้ในกรงจะบอกว่าน้องหน้าตาเหมือนลูน่าแบบแกะกันออกมาเลยอะ คือถ้าบอกว่าเป็นลูน่าก็เชื่อเดี๋ยวจะเอาให้ดูจริงๆนี่น้องนะไม่ร้องเลยค่ะแต่ว่าจะร้องตอนปาปาภาร้องเพลง ถ้าปาปาภาร้องเพลงเขาก็จะร้องขึ้นมาทุกคนทำไมไม่รู้เหมือนกันเนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นไปคิดอยู่ว่าอยากจะเอาเขาไว้ในห้องปาปาภาเลยแล้วก็ให้นมกล่องออกมาไว้มาอยู่ข้างนอก ดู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  โอ้ นั่น ได้ยินเสียงอะไรไหม ได้ยินเสียงอะไรไหมน้องเปรี้ยวมานี่แล้วเมีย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 วขึ้นมาแล้ว น้องเปรี้ยววิ่งตามมาแล้วใช่ลูน่าหรือเปล่าหน้าเหมือนลูน่าอย่างกับแกะกระโดดมาเลยเกส จริง จริงจริงไม่ได้โม้นะ ไม่ได้โม้ไม่ได้โม้ไม่ได้โม้โอ้แม่น้องนมมาแล้ว มา ขอดูหน้าก่อน อุ้มเขาไว้ก่อนเกสจับเขาไว้ค่ะ
น้อง
เหมือนไหม
เหมือนแต่มันกลัวนะมันขี้กลัว
เอากลัวสิอุ้มไว้ก่อนเดี๋ยวตัวอื่นจะมาไง ไม่กัด เอาตกใจเกสอะ
กลัวไงกลัวไงกันไว้ก่อน
เร็วๆอุ้มเขาไปไว้ในกรงก่อนสิเดี๋ยวแมวตัวอื่นจะมาขย้ำเขากลัวอุ้มเขาเลยเขาไม่ว่า
เขาไม่กัดเหรอ
ไม่กัดโอ้โห แมวดำที่ไหนกัดอ่ะเอาอาหารออกมาเอาชามอาหารออกมา โอเคเอาปิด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 
เอาน้ำเติมเติมน้ำด้วย
เอาเอาน้ำออกด้วยโอเคโอเคโอเค อ่ะหนูอยู่ในนี้ก่อนนะลูก โอเคหนูอยู่ในนี้ก่อนมาพี่เปรี้ยวมาพี่เปรี้ยวมาดูน้องก่อน นี่พี่เปรี้ยวดูน้องตรงนี้ อ่ะพี่เปรี้ยวดูก่อนอ๋อครูครู ไม่คุ้นใช่ไหม ถูกแล้วล่ะลูก เออน้องร้องแล้วเห็นปะล่ะ เอา เอา เอาน้ำวางก่อนอ่ะแล้วก็เอาเอาอาหารถ้วยอาหารนั่นเอาจัสติโน่เนี่ยเอาจัสติโน่เป็นคนเทเทเลย นะเปรี้ยวกลัวเหรอลูก เปรี้ยวกลัว
แล้วมาหาได้มาได้ยังไง
ก็ไปเอามาลูก ขับรถไปเอามา โอเคพอแค่นั้นก่อนโอเค เอาทุกคนสนใจสนใจ อ่ะเอาไว้เลย น้องกลัวเหรอลูก โอ้ เอาไว้ข้างๆเลยก็ได้ใช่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  โอเค เอ้ยหอมไหม น้องหอมอาหารไหม เอาพี่มาดพี่มาด พี่ชายแบบแมวที่ไหนอะแม่ เอามาอีกแล้วเหรอ <laughs> แม่เอาแมวมาอีกแล้วเหรอ จ้าลูกแม่ว่าจะไปไว้ในห้องแม่น่ะ ดูสิความน่ารักของเขาหน้าตาเหมือนลูน่าเลยอะ เนี่ยเหมือนลูน่าที่ตอนลูน่าจากไปเลยอะ คือตัวเท่าลูน่าเลยเนาะ เป๊ะเลยอะ น้องยังไม่คุ้นนะเราจะปล่อยน้องไว้ในกรงหนึ่งอาทิตย์ค่ะทุกคนโอเคค่ะทุกคนก็ฝากให้กำลังใจด้วยเนาะเดี๋ยวปาภาจะ ปีนแล้วก็จะให้เขาอยู่แบบในกรงนี้นะคะแล้วตอนนั้นคืนอาจจะให้เขาไปนอนกับปาภาค่ะมีอะไรจะอัปเดตอีกทีเนาะอ๋อที่สำคัญเนาะเราจะให้ทุกคนตั้งชื่อน้องค่ะยังไม่รู้จะชื่ออะไรคิดอยู่ประมาณ สามสี่ ชื่อเนาะก็คืองาดำ ชาโค อะไรอย่างเงี้ยขับรถมาก็ก็คิดชื่ออยู่แต่ว่ายังไม่พี่ชายพี่ชายมานั่งงี้เลย <laughs> พี่ชายกลัวแม่รักน้องมากกว่าเหรอลูกอืมอืมทุกคนกลัวไหม แม่รักเท่ากันหมดเลยค่ะโอ้ ทุกคนกำลังงงว่าใช่ลูน่าไหมแต่ว่ากลิ่นไม่น่าจะใช่ลูน่าแต่หน้าตาเหมือนลูน่าแล้วดูลูน่าแบบกลัวๆทุกคนคิดว่าเป็นลูน่านะเชื่อไหมทุกคนคงคิดว่าอย่างนั้นนะนะเพราะว่าเหมือนแบบลูน่าหายไปไปไม่สบายแล้วก็กลับมาอะไรอย่างนี้เนาะ <laughs> น้องเป็นตัวผู้นะคะทุกคนช่วยกันตั้งชื่อด้วยเนาะถ้ายังไงคลิปนี้ปาพาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่พรุ่งนี้อย่างแน่นอนนะคะคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บอลิสนอนสบายมากเลยนะลูกสบายใจใช่ไหมคะ สบายใจใช่ไหมคะแม่เอาน้องลูน่ากลับมาใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะคนนี้ใครคะสดๆรอ มากดำปิดปีเลย
言葉にすれば消えちゃう関係なら言葉を消せばいいんやって。